โอเค นี่เป๋นตางเข้าบ้านเฮานะ ดู เดี๋ยวจะปาเดินลงไปว่าเป๋นจาใด คริสตี้ชอบมาเล่นตี้ต้นไม้ต้นนี้ ชอบมาปีนกั๋นเพราะว่ามันใหญ่ นี่บ้านเลขตี้ 30268 ก็จะเวลาขับรถก็จะต้องขับลงไป อันนี้เป๋นต้นไม้ตี้ละอ่อนชอบมาเล่นกั๋น ชอบมาไต่มาไปมาปีนนี่เอียกะ อันนี้เป๋นตางเข้าบ้าน ตังลุ่มก็จะเป๋นวิว ก็เป๋นสวนของเฮาทั้งนั้น จริงๆ ต้นนี้ก็มีดอกสีแดงเหมือนกับต้นตังหน้าตี้เฮาผ่านมาตะกี้นั่นนะ แต่ต๋อนนี้มันยังบ่ออกเตื้อ นี่ก็จะเป๋นจะอี้ เจ้าของบ้านตี้เปิ้นขายหื้อเฮาเนี่ย เปิ้นเยียะรีสอร์ท บ้านหลังนี้ก็เลยออกมาในธีมรีสอร์ท เนี่ย เปิ้นก็จัดมาดี เอาหินเอาหยังมาวางก้อนใหญ่ เป๋นจะอี้ ลงไปตังลุ่มนั้นก็จะเป๋นบ้านเฮา อันนี้ก็จะเป๋นปุ๋ยใบอ่านซื้อมาใส่ต้นไม้ ยังบ่มีเวลาได้ใส่เตื้อ อันนี้ก็ก่ำลังจะเคลียร์ใบมงใบไม้ ก็ยังบ่มีเวลาเหมือนอย่างว่า อันนี้เป๋นรถเทรลเลอร์ตี้ใบอ่านซื้อมาขายไป มีเจ็ดกั๋น ต๋อนนี้ขายไปได้สี่กั๋น เหลือสามกั๋น อันนี้เป๋นบ้านเฮา อันนี้เป๋นรถเปียจอดนี่ อันนั้นเป๋นรถตู้คนงาน รถตู้ใบอ่าน ใบอ่านเอาไป เดี๋ยวจะปาไปดูอะหยังอ่ะ อันนี้เปิ้นมาเก็บผลไม้นี่ เดี๋ยวจะปาลงไปผ่อ เปิ้นมาเก็บใส่กล่องเนี่ยกะ แล้วเปิ้นก็จ่ายหื้อเฮาเป๋นกล่อง เป๋นกล่อง อันนี้เป๋นตี้ตี้เปียจะเตรียมปลูกพืชผักสวนครัว เดี๋ยวจะเดินลงป่าไปดู เป๋นคล้ายๆ กับโรงเรือนอะหยังเอี้ย ก็ยังบ่ได้เยียะอะหยังนัก แต่ว่าก็เตรียมจะปลูกผักปลูกอะหยังละ เนี่ยก็จะมีหลังคงหลังคา อันนี้จะเป๋นเตรียมดินไว้แล้ว เตรียมดินเตรียมหยังไว้ละ นี่ก็คือปลูกพืชผักสวนครัวตี้เฮาจะปลูกจะแป๋งตังเพ่ตวย แต่ยังบ่มีเวลาเตื้อ ก็คือจะเยียะเหมือนจะเอี้ย แล้วเถิงเวลาเฮาก็จะตั้งเวลาหื้อมันหดน้ำคนเดียวมัน อะหยังคนเดียวมันอย่างเอี้ยกะ มีอะหยังมากองๆ ตังลุ่มนี่เป๋นสวนผลไม้หมดเลย เป๋นสวนผลไม้ แต่ว่าตังเพ่เขาเก็บไปหมดละ เดี๋ยวจะปาไปดูตังตี้เปิ้นก่ำลังเก็บบ่าเดี่ยวนี้ เปิ้นฮ้องว่าคำขวด เป๋น Hey, how are you? Everybody okay? อันนี้เป๋นคนตี้มาเก็บผลไม้ อยู่ตี้นี่ เก็บมาทุกวัน ทุกวัน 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 เนี่ย ก็จะร่มรื่น ตังบนนี่ก็คือพอลงไปก็จะเป๋นสวนของเฮาหมดเลย อันนี้จะเป๋นบ้าน ดาดฟ้านี่จะผ่อหันวิวจัดงามมาจากตังเพ่ จะหันวิวจากตังลุ่มนี่ หันก่อสวนผลไม้ตังลุ่มน่ะ นะ นี่คือสวนผลไม้ ตังลงผลไม้ เดี๋ยวจะปาลงไปดูสักหน่อยก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็คือตังลงจะเป๋นจะอี้ เปิ้นก็จะแป๋งหื้อเฮาเดินลงไปเป๋นขั้น เป๋นขั้น อันนี้มันสุกแล้วนะ บ่ใจ้ว่าบ่สุกนะ นี่น้อยหมกอี้ เป๋นส้มเหมือนกั๋น แต่ฮ้องว่าคำขวด ก็กิ๋นบ่จ้าง แต่มีปะเลอะปะเต๋อ อันนี้ ส่วนส้มตังลุ่มนี่เป๋นส้มใหญ่ ฮ้องว่าส้มสีเลือด ตี้ฮ้องว่าส้มสีเลือด เพราะว่าตังในมันแดงหวาน แดงหวาน นี่นะ นี่นะ เริ่มเป๋นส้มใหญ่ แดงหวาน กิ๋นบ่ตัน หล่นๆ ตกๆ เบ้อๆ เบอๆ ปะเลอะปะเต๋อ ส้มมื้อนี้ ผ่อเต๊อะ นักขนาดอะ บ่าเดี่ยวนี้จะพาปาย่างไปผ่อตังเพ่ อันนี้คือสวนตังลุ่มนี้ อันนี้มีคนมาเก็บผลไม้อยู่ตังปู๊น ผ่อเนี่ย ผ่อมันบรรลุประจูนเนี่ย ออกนักนักๆ อะ จะกิ๋นกั๋นจะได้ปะล้ำปะเหลือ เนี่ย หันก่อ มันเป๋นสีแดง เขาก็เลยฮ้องว่าส้มสีแดง ส้มสีเลือด จะออกหวานๆ หน้อย เยอะมาก อันนี้เขาก็เก็บกั๋นอยู่บนนี้อยู่ จะปาไปผ่อเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็คือไอ้ต้นไอ้ส้มสีน้อยๆ เนี่ย เปิ้นเก็บกั๋น อันนี้เขาเริ่มมาเก็บตังเพ่ละ
Pinche día el pinche pato. Que no, que nos van a ver, no, que nos van a ver. Usted venga, se acabó. Aquí de volada, nos vamos a echar rapidito.
นี่ Hi guys. Say hi to my family in Thailand.
Ya, pasar el retrato.
<laughs> โอเค
Good. How are you?
อันนี้เขาอู้เป็นภาษาสเปนิชกลับมา <laughs> อันนี้อาหารก็ อันนี้ก็เยอะแยะเลย เต็มต้นเลย Hi <laughs> ก็ยัง อันนี้บอกคืออู้สวัสดีกับครอบครัวตังเมืองไทย เขาก็ยังเอิ้นอู้กั๋นอยู่ อ่ะ อันนี้เป๋นสระว่ายน้ำ อันนี้เป๋นสระว่ายน้ำ อันนี้ก็จะเป๋นวิว เวลาเฮาอยู่สระว่ายน้ำ เฮาจะหันว่านี่เป๋นสวนของเฮา แต่ยังบ่ได้เอาหยังลงเตื้อ ใบอันจะเคลียร์อยู่ แล้วก็จะเอาต้นไม้มา เอาผลไม้มาลง อันนี้เป๋นบ้านน้อยละอ่อนเล่นกั๋น อยู่ตังหลังนี่ เปิดออกมาก็จะมีตี้นั่งเขา มีตี้เล่นเขา อย่างเงี้ยกะ นี่ก็เขาก็จะชอบมานั่งเล่นกั๋น ปิดไว้ นี่ก็หน้าตงหน้าต่างก็เปิดออกมาได้ อันนี้ก็หน้าต่างเปิดตังเพตวย ประมาณจะอี้เป๋นตี้เล่นละอ่อน ส่วนตังเพเป๋นตี้ว่าง บ่ได้เยียะอะหยัง บ่ได้เยียะอะหยัง แต่ว่าเฮาสามารถจะปลูกพืชผักสวนครัวได้ แต่เปียอยากจะปลูกตี้อันนั้น อันเนี้ยเป๋นตี้ตี้ใบอันจะจ้างเปิ้นมาเคลียร์ แล้วก็จะปลูกต้นนั่นต้นนี้ต้นนี้ต้นนั่นก็ว่าไป อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอะโวคาโด นี่ก็มาจากสวนของเฮา นี่ก็สวนของเฮา นี่ฮ้องว่าอะโวคาโด อันนี้ก็ถ้าขึ้นไปตังบนนี่ก็จะเป๋นในส่วนของสวนเหมือนกั๋น แต่จะเป๋นสวนอะโวคาโด ตังลุ่มปู๊นจะเป๋นสวนส้ม บนนี่จะเป๋นสวนอะโวคาโด เนี่ย ก็จะมีประตู๋กั้นไว้ระหว่างสวนกับบ้าน อันนี้เป๋นส่วนของหลังบ้านเนาะ แล้วก็ อันนี้เป๋นส่วนของสระว่ายน้ำ ตี้แม่จะมานั่งเล่นก็ได้ อะหยังก็ได้ อันนี้เป๋นส่วนของจากุซซี่ ก็คือมันจะมีน้ำฮ้อน น้ำเย็น เฮาจะเลือกได้ หน้าหนาวเฮาก็มานั่งได้ มันจะมีตี้นั่งอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีฮู มีฮูอยู่แถวรอบนี้ ตี้จะเยียะหื้อมันเป๋นบับเบิล ก็คือเหมือนกับว่าเวลาเฮาเจ็บหลังเจ็บแอว เฮาก็มานั่งหื้อมันนวดเอียกะ มันจะมีแอร์นวดอยู่ นี่เป๋นสระว่ายน้ำ อันนี้เป๋นส่วนของบ้าน ต่อไป อันนี้เป๋นบาร์บีคิว เวลาแม่จะปิ้งจะย่างอะหยัง เฮาก็มาปิ้งย่างตรงนี้ นี่ก็จะมีไฟ มีอะหยังอยู่นี่ ตังบนนี่ก็จะเป๋นของเฮาทั้งหมดเลย แต่จะเป๋นสวนอะโวคาโดพ่อง ผสมสวนส้ม เดี๋ยวจะปาขึ้นไปดู อันนี้ก็ปลูกบะเขือส้มออกพ่องละ นี่ เดี๋ยวไปดูตังบนนี่กั๋น เปียก็บ่ใจ้ได้หล่ำขึ้นไปตังเส้นบนนี่กำเตื้อนะ อ่ะ ลองไปดู โอเค ตางตี้เฮาย่างเข้ามาจากตางหน้าบ้านนะหันก่อ จะเป๋นอะโวคาโด อันนี้เป๋นสวนอะโวคาโด ตังเพ่นี่โดนเก็บละ แต่ว่าตังเพ่นี่ใค่เหลืออยู่ เดี๋ยวก่อนเนอะ ยังเก็บบ่หมดเตื้อ เพราะว่ามันสุกบ่หมด นี่ ฮ้องว่าอะโวคาโด อะโวคาโด อะโวคาโด นี่ จะออกลูกกั๋นจี อันนี้ก็จะเป๋น ผ่อลงไปก็จะเป๋นบ้านเฮา อันนี้เวลาเฮาผ่อขึ้นมาตังเพ่ก็จะเป๋นดอกไม้ ดอกไม้ จะมีสวนส้มอยู่ตังเพ่แหม ผสมกับอะโวคาโดนี่แหละ อันเนี้ยกิ๋นบ่ตัน ส้ม บ่เลอะบ่เต๋อ แต่ตังบนนี่เป๋นส้มใหญ่นะ เป๋นส้มขนาดเนี่ย เต้าฝ่ามืออะ อันนี้เป๋นส้มพันธุ์ใหญ่ กิ๋นบ่ตัน นี่ อุ๊ปส์ นี่เป๋นส้มพันธุ์ใหญ่ แตกต่างจากส้มตี้เฮาหันตังลุ่มหันก่อ อันนี้ก็ก๋ำได้ประมาณหนึ่งกำมือ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป๋นต้นมะนาว ตังลุ่มปู๊นก็ปลูกนักนักๆ อะต้นมะนาว นี่เป๋นมะนาว มะนาวทั้งต้น ส่วนต่อถัดไปเป๋นบะโอ เนี่ย อันนี้เป๋นบะโอ อันนี้บะโอลำ บะโอหมอกก๋ำปอ เนี่ย บะโอ มะโอ โอเค เหมือนบ้านเฮาก่อ นอกนั้นก็มีหยัง ไปตังปู๊นก็เป๋นส้มพ่อง เป๋นอะโวคาโด นี่ นอกนั้นก็มีหยังละ มีส้มใหญ่ ส้มน้อย ส้มก๋าง บะนาว บะโอ อะโวคาโด จะเป๋นจาอั้น นี่เวลาผ่อลงไปตังนี้จะเป๋นบ้านเฮา นี่ อันนี้ก็เขาเอาเกินมาไว้นี่ เตรียมจะเก็บผลไม้ ถ้าจะเก็บตังลุ่มแล้วเขาก็จะขึ้นมาเก็บตังบน ประมาณจี้ โอเค นอกนั้นก็มีหยัง หันแล้วเป๋นจาใด ยังใค่มาแอ่วอยู่ก่อ มาก็ดีนะ เตรียมตั๋วไว้ เดี๋ยวต๋อนเปียปิ๊กไป เฮาก็ไปทำพาสปอร์ตกั๋น แล้วก็แม่ก็จะได้กิ๋นอะโวคาโดเป๋นปี๋ๆ เลย เพราะว่าอะโวคาโดนี่มันจ้วยเรื่องน้ำต๋าลในเลือดตวยนะ จ้วยเรื่องเบาหวาน จ้วยสะปะสะเปด อันนี้จะเป๋นระบบน้ำของตี้นี่ คือเถิงเวลาปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมา แล้วมันก็จะฉีดน้ำไปกู้ต้นกู้ต้น ทุกต้นจะมี เนี่ย ต้นนี้ก็จะมีอยู่นี่ หันเนาะ ต้นนี้ก็จะมีอยู่นี่ ส่วนต้นนี้ก็จะมีอยู่นี่ คือทุกต้นจะมี เฮาบ่ต้องมานั่งหดน้ำ หดน้ำ ตังนี้คือเถิงเวลาปุ๊บเฮาใจ๊ เปิ้นเซตเวลาไว้เอียกะ ก็จะมีเวลาตี้มันจะหดน้ำทุกวัน วันละกี่นาทีก็ว่าไป ก็อยู่ตี้เฮาตั้งแหมกำ นอกนั้นก็มีหยัง เดี๋ยวไว้เปียอัปโหลดขึ้นยูทูบแล้วเดี๋ยวเฮาก้อยอู้กั๋น โอเค ฮักแม่ คิดถึงทุกคน บ๊ายบาย